สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผม ช่องรถไถนาอีสานซิ่งครับ นี่ครับผม ได้ทะเบียนมาใหม่ครับ ของเจ้า M6040 ครับ นี่ซื้อเอาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ วันที่ 1 พร้อมครับ ซื้อเอาเลยตรง 2190 เอาไปใส่ป้ายทะเบียนครับ มาใส่ป้ายทะเบียนใหม่กัน คูโบต้า จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ซื้อเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ มีไฮ่ขายไฮ่ มีนาขายนาครับนี่ มือดีครับ มือดี ชึบ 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 น่าจะประมาณนี้ ขึ้นมานิดหน่อย